วันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้มาทัศนศึกษาที่วัดเนรัญชราวาส บักกรอ อินเดีย อยู่ ข้ามฝั่งแม่น้ำเนรัญชรามาที่มามาจากพุทธคยา ที่กำลังถ่ายไปนั่นคือวัดเนรัญชราวาส เดินจากวัดเนรัญชราวาสมาสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นวัดปากน้ำ อินเดีย รู้สึกจะเป็นตึกสามชั้นสูงพอสมควร นะ
Biscuit.
จะมาดูหน่อยเป็นยังไง ทีแรกนึกว่าวัดปากน้ำ อินเดียกับวัดเนรัญชราวาสวัดเดียวกันก็ว่าไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่ก็ขอลองพิสูจน์มาดูหน่อย
Biscuit.
ดูป้ายเขาหน่อย วัดปากน้ำ อินเดีย เนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ นี่เลยวัดปากน้ำ อินเดียใช่แล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในจะไปสำรวจหน่อย จะลงเว็บให้ นะวัดปากน้ำ อินเดีย <laughs> วัดปากน้ำที่เมืองไทยคือวัดปากน้ำภาษีเจริญ อันนี้แต่วัดปากน้ำนี้ไม่ได้อยู่ติดน้ำนะวัดที่อยู่ติดน้ำจริงๆคือเนรัญชราวาส บักกรอ อินเดีย เดี๋ยวจะไปดูกัน